สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีค่ะทุกคนจ๋าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีและสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่า สุดปัง กดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่าสุดปังค่ะ กดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่าสุดปังค่ะทุกคนจ๋ากดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่าสุดปัง เชี่ยงานเข้า กดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่าสุดปังค่ะทุกคนจ๋ากดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่าสุดปังขึ้นมาให้ชมหน่อยนะคะสวัสดีสวัสดี100คนตรงนี้ค่ะสวัสดี100คนสวัสดี100คนตรงนี้นะคะใครที่เข้ามาแล้วรบกวนนะคะกดไลค์กดแชร์ใครที่เข้ามาแล้วรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูในเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ชมหน่อยนะคะวันนี้100คนจะได้ที่กี่แชร์นะคะวันนี้100คนจะได้กี่แชร์นะคะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์พิมพ์คำว่าสุดปังค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าสุดปังค่ะใครเข้ามาแล้ว1กดไลค์2กดแชร์ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนจ๋าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เด้อหนูบ่รู้ว่าคอมเมนต์มันจะขึ้นบ่นะคะพิมพ์คำว่าสุดปังขึ้นมาให้ชมหน่อยนะคะวันนี้ลองดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าสุดปังนะใครเข้ามาแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าสุดปังให้ชมหน่อยนะคะ100คนตรงนี้เข้ามาแล้ว3แชร์ลงกลุ่ม3แชร์ลงหน้าเฟซค่ะ3แชร์ลงกลุ่ม3แชร์ลงหน้าเฟซใครที่ยังไม่กดแชร์ให้รีบกดแชร์ค่ะผู้ใดยังบ่กดแชร์ฝากกดแชร์ค่ะผู้ใดมีกลุ่มหวยแชร์ลงกลุ่มหวยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาให้แนวทางนะคะวันนี้หนูจะมาให้แนวทางโอ้ยเมื่อยเดียวเมื่อยเดียวพี่น้องคะ อ่ะวันนี้ใครที่ยังไม่กดไลค์รีบกดไลค์ใครยังไม่กดแชร์รีบกดแชร์ใครที่ยังไม่กดเพิ่มเพื่อนรีบกดเพิ่มเพื่อนค่ะมื้อนี้นะคะ ให้แนวทางของลาวสตาร์ไปเลยทุกคนค่ะพร้อมหรือยังใครพร้อมแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาจ้ะผู้ใดพร้อมแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าพร้อมเด้อใครพร้อมแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาได้เลย ใครที่พร้อมแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าพร้อมเราจะมาแจกแนวทางของลาวสตาร์เราจะมาแจกแนวทางของลาวสตาร์ เราจะมาแจกแนวทางของลาวสตาร์ในวันนี้ลาวสตาร์พร้อมไหมพร้อมไหมลาวสตาร์พร้อมไหมคะเราจะมาแจกแนวทางของลาวสตาร์ทุกคนจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูหน่อยนะ ทุกคนค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูแน่เอาใหม่นะคะตัวนี้นะคะ100 คนอ่ะนะคะเราจะมาให้แนวทางของลาวสตาร์ในวันนี้นะคะเราจะมาให้แนวทางของลาวสตาร์ในวันนี้ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนไว้รอหนูเลยนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนหน่อยทาหนูเด้อ ทุกคนดูนี่นะคะ ว้า คิว เอา อะไรก้มหน้าทำไมมือถืออะ ก้มหน้าอีกแล้ว อะไร นี่ไง มาจ้ะมาจ้ะมาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตัวนี้บริแช่เนาะตัวนี้บริแช่นะคะตัวนี้ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวชมจะให้ดูว่าเฮ้ยชมขาแนวทางลอตเตอรี่งวดนี้จะซื้อเลขอะไรนะคะแนวทางลอตเตอรี่งวดนี้ซื้อเลขอะไรเนี่ย คือเก่าค่ะบริซื้อเลขหลายตัวค่ะไม่ได้ซื้อเลขหลายตัวนะไม่ได้ซื้อเลขหลายตัวเลยไม่ได้ซื้อเลขหลายตัวเลยซื้อเลขแบบว่าซื้อเลขน้อยตัวแต่หลายใบนะคะซื้อเลขน้อยตัวแต่หลายใบนะคะตัวนี้จะเป็นเลขน้อยตัวแต่หลายใบเด้อตัวนี้จะเป็นเลขน้อยตัวแต่หลายใบนะคะแป๊บหนึ่งสักครู่สักครู่แป๊บแป๊บสักครู่จ้า อ่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อน ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนไว้รอหนูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้หนูแน่อ่ะตัวนี้หนูจะให้ดูว่าพี่ชมค่ะงวดนี้ซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรย้ำว่าไม่ได้ซื้อเลขหลายตัวซื้อเลขตัวเดียวเอ้ยซื้อเลขน้อยตัวแต่หลายใบนะคะซื้อเลขน้อยตัวแต่หลายใบนะซื้อเลขคำนวณเจ้าของนี่แหละค่ะ เป็นเลขคำนวณนะคะเป็นเลขคำนวณซื้อเลขน้อยตัวแต่หลายใบเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าได้เลขอะไรบ้าง จะมาให้ดูว่าได้เลขอะไรบ้างนะคะถ้าผู้ใดมักก็ซื้อตามแต่ถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นอย่างเด้อหนูซื้อเลขแค่4หางนะคะรัฐบาลงวดนี้ซื้อเลขแค่4หางอยากรู้ไหมว่าซื้อเลขอะไรเยอะกว่าเพื่อน อยากรู้ไหมคะว่าได้ตัวไหนเยอะกว่าเพื่อนอยากหูบ่พี่น้องอยากรู้บ่คะอยากรู้ไหมอยากรู้ไหมว่าได้ตัวไหนเยอะกว่าเพื่อนเดี๋ยวจะให้ดูนะตัวนี้ได้มา2 4 6 8 9 10 11 12 13 14ได้มา14ใบเลขนี้เลขเดียวได้มา14ใบนะเลขนี้เลขเดียวได้มา14ใบค่ะนะคะเลขนี้เลขเดียวได้มา14ใบอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนไว้รอหนูเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนไว้ทาหนูแน่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนไว้รออยากรู้ไหมซื้อเลขอะไรเยอะที่สุด ซื้อเลขบอกกลับอีกนะซื้อเลขไม่กลับอีกนะทุกคนจ๋าซื้อเลขบอกกลับ ซื้อเลขไม่กลับและเลขตัวนี้นะหนูจะให้ทุกคนดู หนูจะให้ทุกคนดูนะ ตัวนี้เยอะที่สุดค่ะใครเห็นตัวเลขไหนพิมพ์ตัวเลขนั้นขึ้นมาใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ตัวเลขนั้นขึ้นมาให้หนูหน่อย ผู้ใดเห็นตัวเลขใดพิมพ์ตัวเลขนั้นขึ้นมาให้หนูแน่ได้บ่ นี่ นี่ นี่เห็นเลขไหมคะเห็นเลขไหม เห็นเลขบ่
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เห็นเลขนี้บอแล้วซื้อเลขไม่กลับนะ แล้วซื้อเลขไม่กลับนะเอ้ยตัวนี้แทรกมาได้ยังไงอ่ะ ตัวเลขนี้คือซื้อเลขตัวนี้ซื้อไม่กลับ มีอีกหนึ่งตัว ที่ ชอบ มีอีกหนึ่งตัวตัวนี้ได้มากี่ใบตัวนี้ได้มา5-6ใบ ตัวนี้ได้มา6-7ใบ ตัวนี้ได้มา6-7ใบ ทุกคนดูนะทุกคนดูนะ นี่นะคะ แต่ว่าเป็นคนมักเล่น เป็นคนมักเล่นแบบ ชอบเล่นลอตเตอรี่นะเป็นคนชอบเล่นลอตเตอรี่นะแต่ว่า เป็นคนชอบเล่นลอตเตอรี่นะแต่ว่า มากบ่มากกับอีกเรื่องนึงค่ะมันเป็นการเสี่ยงโชคเนาะทุกคนจ๋าทุกสิ่งทุกอย่างคือการเสี่ยงโชคนั่นแหละอุ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างคือการเสี่ยงโชคนะมาไม่มาก็ไม่รู้ค่ะเป็นคนชอบเล่นนะคะเป็นคนมักเล่นนะคะคำนวณในเลขตัวใดเขาก็ซื้อเลขตัวนั้นมันบอคำนวณในเลขตัวไหนเราก็ซื้อเลขตัวนั้นนะคะทุกคนจ๋าเพราะฉะนั้นคือไม่ต้องสงสัยเลยนะคะถือบ่ถืออีกเรื่องนึงค่ะนะคะที่หนูซื้อก็จะมี67 68 67 68แล้วก็58 67 68 58นะคะที่ชมซื้องวดนี้นะ67 58แล้วก็68นะคะที่หนูซื้องวดนี้นะคะ67 58 68ที่หนูซื้องวดนี้นะคะเป็นแบบว่าเฮ้ยเป็นแค่แนวทางแหละนะคะเพราะว่าเป็นคนมักบางเทื่อเอาคนทุกคนต้องมีความหวังใช่ไหมทุกคนต้องมีความหวังเฮ้ยจะถูกรางวัลที่1หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ทุกคนมีความหวังค่ะรางวัลที่1ต้องเป็นของเรา <laughs> นะคะรางวัลที่1ต้องเป็นของเรานะคะผู้ใดมักกระสือตามได้ค่ะผู้ใดบ่มักกะกดผ่านเด้อเป็นแค่แนวทางจากพี่น้องจ้าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นอ่ะวันนี้เราจะมาให้แนวทางของลาวสตาร์นะคะเราจะมาให้แนวทางของลาวสตาร์นะคะฝันว่าได้ซื้อลอตเตอรี่8668เป็นบอนั่นแหละค่ะเลขมักหนูเลย58 68 67ที่หนูซื้อนะ67 68 67 68 58ค่ะแนวทางลอตเตอรี่งวดนี้เนาะแนวทางลอตเตอรี่งวดนี้อ่ะต่อไปเป็นแนวทางของลาวสตาร์นะคะต่อไปจะเป็นแนวทางของลาวสตาร์ใครพร้อมแล้ววันนี้ใครพร้อมแคปแล้วนะคะใครพร้อมแคปแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาจ้ะ ใครพร้อมแคปแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาจ้ะใครพร้อมแคปแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาให้ชมหน่อยนะ ใครที่พร้อมแคปแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาให้ชมหน่อยจ้ะทุกคนจ๋าระหว่างนี้คือเราจะมาให้แนวทางนะย้ำว่าเป็นแนวทางนะลาวสตาร์วันนี้ให้4หางเหมือนเดิมกับฮานอยนะคะฮานอยเราก็ให้4หางลาวสตาร์เราก็ให้4หางถ้าเป็นไปได้นะคะถ้าเป็นไปได้หนูก็จะให้ ถ้าเป็นไปได้หนูจะให้แนวทางของรัฐบาล4หาง นะคะถ้าหนูคำนวณได้นะถ้าหนูคำนวณได้หนูจะให้แนวทางของรัฐบาลแค่4หางอย่างเหมือนกับฮานอยเหมือนกับฮานอยเหมือนกับหวยลาวเหมือนกับ ลาวสตาร์นะคะวันนี้ใครที่ได้เลขไปแล้วนะคะกดเข้าไปซื้อกดเข้าไปแทงในลิงก์ที่หนูปักหมุดนะใครที่ได้เลขนะคะใครที่ได้เลขไปแล้วกดเข้าไปซื้อกดเข้าไปแทงในลิงก์ที่หนูปักหมุดได้เลยค่ะผู้ใดได้เลขไปแล้วกดเข้าไปซื้อกดเข้าไปแทงในลิงก์ที่นั่งปักหมุดให้แน่เด้อใครที่พร้อมแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาจ้ะ ใครที่พร้อมแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาได้เลยค่ะ ใครที่พร้อมแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าพร้อมนะ ทุกคนค่ะ โชคลาภปี 64 จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแบบไม่คาดฝันนะคะ ทุกคนมีใครอยู่ราศีนี้บ้าง มี4ราศีนะคะ ราศีกัน ราศีมังกร ราศีกุม ราศีมีน ใครอยู่4ราศีนี้บ้างอ่ะฟังหนูนะ กัน มังกร กุม และมีนค่ะ กัน มังกร กุม และมีนใครอยู่สี่ราศีนี้บ้าง ใครอยู่สี่ราศีนี้บ้างคะ กัน มังกร กุม และมีน ใครอยู่สี่ราศีนี้บ้าง ราศีกัน ราศีมังกร ราศีกุม และราศีมีนนะคะ โชคลาภเด่นของปี 64 นะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาแบบไม่คาดฝัน คำว่าไม่คาดฝันนะคะ ทุกคนจ๋าคำว่าไม่คาดฝันก็คือแบบว่าเฮ้ยอยู่ดีๆก็ถึกเลขแบบฟุกๆอย่างเงี้ยอยู่ดีๆก็ถึกเลขแบบฟุกๆแต่ว่าบางคนก็ทำงานแบบว่าเฮ้ยเจ้านายอาจจะให้โบนัสอย่างไรอย่างนี้นะ ถ้าใครอยู่เฉยๆไม่มีนะ ถ้าใครอยู่เฉยๆแล้วไม่มีนะคะ เงินทองไหลเข้ามาเทมาอะไรอย่างนี้นะ ถ้าอยู่เฉยๆแล้วไม่ทำงานไม่มีนะคะ เงินไม่เข้ามาแน่นอนนะคะ เงินไม่เข้ามาแน่นอน ทุกคนต้องทำงาน ทุกคนต้องหาเงิน หรือถ้าใครเพิ่งที่แบบว่าเฮ้ยเพิ่งโชคลาภอยากซื้อเลขซื้อหวยนะคะ ก็ลองซื้อดูบางเทื่อนี้ บางทีเราถูกโฉลกกับคนไหน เราถูกโฉลกกับคนนี้ เราถูกโฉลกกับคนนั้นนะคะ เราอาจจะโชคดี อาจจะมีโชคมีลาภกับเขาก็ได้ ซื้อไปค่ะ ผู้ใดมักเสี่ยงดวง ใครชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ ก็ลองซื้อดูนะคะ บางทีอาจจะมีโชคมีลาภกับเขาก็ได้ อย่างเช่นวันนี้นะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ ที่ชมจะมาให้แนวทางนะ แต่ส่วนมากหนู จะชอบคำนวณหนูจะชอบคำนวณฮานอยเนาะนะคะ หนูจะชอบคำนวณฮานอย เลขฮานอยกับหวยลาวถามว่าคำนวณได้ไหมก็ค่อนข้างจะคำนวณได้อยู่นะคะฮานอยกับหวยลาวคำนวณได้ไหมก็คำนวณได้อยู่นะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวนะหวยหุ้นวันนี้ฮานอยกับหวยลาวหนูคำนวณได้ไหมก็เราก็ค่อนข้างจะคำนวณได้แหละนะคะ แต่ว่าวันนี้เลขที่หนูชอบนะคะ ทุกคนฟังนะ20 29 ครับ 21 2 3 4 5 3 6 3 6 3 7 2 8 3 9 8 6 8 2มาหมดเลย2โอ้ยมาหมดเลยมาหมดแล้วมาหมดแล้วค่ะนะคะ วันนี้ก็ ถ้าเป็นฮานอยนะ ถ้าเป็นฮานอยชอบส่วนตัวก็คือ1441นะ ถ้าเป็นฮานอยชอบส่วนตัวก็คือ1441พี่น้องแต่ลองสังเกตเบิ่งเด้อเลขออกแต่ตัวเก่ามันบ่เลขออกแต่ตัวเดิมใช่ไหมเลขเอาแต่ฮานอยจะเอาแต่ตัวเดิมมาออกเพราะฉะนั้นง่ายๆค่ะ วิธีการซื้อเลขฮานอยนะคะวิธีการซื้อคือเอาเลขของมือว่านนี้มาซื้อมาตาม เอาเลขของเมื่อวานนี้มาซื้อมาตามของมือนี้ ชอบเอาเลขตัวเดิมมาออกนะคะเพราะฉะนั้นก็เล่นง่ายๆนะคะเล่นง่ายๆอ่ะนะคะระหว่างนี้กดเพิ่มเพื่อนไว้รอหนูนะคะใครได้เลขไปแล้วเข้าไปซื้อนะใครได้เลขไปแล้วนะคะกดเข้าไปซื้อกดเข้าไปแทงนะคะบางทีลองเปลี่ยนเจ้าดูซื้อกับเจ้านั้นบ่เคยถึกเลยค่ะพี่ชมคะซื้อกับเจ้านี้บ่เคยถึกลองเปลี่ยนเจ้ามือดูนะคะบางทีโชคของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะบางทีโชคของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางทีโชคของคนนี้อาจจะถูกกับเจ้ามือเจ้านี้นะคะบางทีเจ้ามืออาจจะแบบว่าเฮ้ยดวงแข็งกว่าเราบางทีดวงเจ้ามืออาจจะดวงแข็งกว่าเราหรือถ้าเป็นเลขล็อกนะคะเฮ็ดจังไดกระโบถือลองเปลี่ยนเจ้ามือ <laughs> แล้วก็เอาเลขเก่ามาซื้อนั่นแหละค่ะถึงแน่นอนนะคะลองเปลี่ยนเจ้ามือแล้วก็เอาเลขเก่ามาซื้อเอาเลขเก่ามาซื้อแล้วก็ถูกแน่นอนค่ะนะคะโอเคนะคะตอนนี้หนูจะให้แนวทางของลาวสตาร์ไปแล้วนะคะทุกคนจ๋านะหนูจะให้แนวทางของลาวสตาร์ไปแล้วส่วนใครที่รอฮานอยก็รอนู่นแหละค่ะ 3:30 4 โมงนะคะ 3:30 ถึง 4 โมงหนูจะมาให้อีกหนึ่งรอบนะตัวนี้นะคะหนูจะให้แนวทางของลาวสตาร์ไปก่อนรอแคปนะจ๊ะรอแคปนะ รอแคปนะคะทุกคนรอแคปเนาะ อย่าลืมนะคะไปกดติดตามเพจใหม่ไว้ด้วยนะให้ทุกคนไปกดติดตามเพจใหม่ของชมไว้ด้วยนะคะให้ไปกดติดตามเพจใหม่ไว้ด้วย ไปกดติดตามเพจใหม่ไว้ด้วยถ้าไม่อยากพลาดนะคะ ไปกดติดตามเพจใหม่ไว้ด้วยถ้าไม่อยากพลาดแนวทางฮานอยของวันนี้แนวทางฮานอยของวันนี้ถ้าใครไม่อยากพลาดก็ไปกดติดตามกดติดดาวไว้โอเคไหมคะโอเคนะคะไปกดติดตามกดติดดาวเพจของชมไว้นะคะทุกคนจ๋ากดติดตามกดติดดาวนะเดี๋ยววันนี้ก็เราจะทำการ